สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นข้าวเบือนะครับ ข้าวเบือคืออะไร ข้าวเบือก็จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารนะครับ ซึ่งเป็นส่วนผสมของจำพวกต้มเห็ดนะครับ ต้มเห็ดใบย่านางหรือเป็นพวกต้มแกงหน่อไม้นะครับ แกงเปรอะนะครับ ซึ่งข้าวเบือก็จะเป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าจะทำให้เนื้อน้ำซุปหรือว่าเนื้อน้ำแกงเนี่ยมีความข้นแล้วก็หนืดนะครับ ส่วนวิธีการทำนะครับ เราก็จะนำข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ เป็นข้าวเหนียวพันเขี้ยวงูนะครับ นำไปแช่น้ำเปล่านะครับ ระยะเวลาเป็นระยะเวลาประมาณหกชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำมาตำนะครับ แล้วก็นำมาเพื่อปรุงอาหารต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตานะครับ ว่าหลังจากผ่านหกชั่วโมงไปแล้วนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วหลังจากที่เราตำออกมาแล้วเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หลังจากล้างเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะนำมาแช่น้ำนะครับ ประมาณหกชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็เราจะทำอาหารมื้อเย็นนะครับ เราก็จะแช่ไว้ตอนเช้าเลยนะครับ หลังจากหกชั่วโมงมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของข้าวเบือนะครับ คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ที่แช่น้ำนะครับ ประมาณหนึ่งคืนนะครับ แต่นี้ผมแช่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นวัตถุดิบในการที่เราจะตำแล้วก็นำไปเป็นส่วนประกอบของแกงเห็ดนะครับ ซึ่งจะต้องใส่ข้าวเบือด้วยนะครับ เพื่อความนัวและความเหนียวหนืดนะครับ ทำให้มันมีความหนืดมากขึ้นนะครับ ปกติบางคนอาจจะชอบทานแบบใสๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารอีสานแกงเห็ดเนี่ยก็จะต้องข้นๆหนืดๆหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตำข้าวเบือนะครับ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ อย่างน้อยหกชั่วโมงนะครับ มันจะได้นุ่มๆนะครับ จะได้ตำง่ายนะครับตำให้แหลกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาข้าวเบือนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆแป้งมันผสมน้ำนะครับ แต่ว่าจะมีความหยาบมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะทำจากข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ที่แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ หรืออย่างน้อยหกชั่วโมงนะครับ เพราะว่าจะทำให้นิ่มแล้วก็ตำแล้วก็เละเป็นแป้งแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ติดตามให้พวกเราด้วยครับ บ๊ายบาย